RyujinMinAh การผจญภัยในอาณาจักรแห่งสีสัน เคยสงสัยไหมว่าโลกแห่งจินตนาการนั้นมีอยู่จริง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสุดตื่นเต้นไปกับริวจินและมินอา สองพี่น้องที่จะพาคุณไปผจญภัยในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยสีสันและความมหัศจรรย์ ริวจินเด็กชายวัย10 ขวบผู้รักการผจญภัยและมินอาน้องสาววัย7 ขวบผู้มีจินตนาการล้ำเลิศวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังเล่นซ่อนแอบในสวนหลังบ้านได้บังเอิญไปพบกับประตูมิติที่ซ่อนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ประตูมิตินั้นส่องแสงระยิบระยับชวนให้เข้าไปสำรวจ ริวจินและมินอาไม่รอช้าตัดสินใจก้าวผ่านประตูบานนั้นไปสู่โลกที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน พวกเขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาพวกเขาไปสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เมื่อก้าวผ่านประตูมิติพวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่แปลกประหลาดและสวยงาม อาณาจักรแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่าน ดอกไม้หลากสีสันและสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาสังเกตเห็นได้ชัดเจนคือ อาณาจักรแห่งนี้กลับกลายเป็นสีเทาหม่น ความสดใสและความมีชีวิตชีวาที่ควรจะมีในอาณาจักรแห่งสีสันนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย ริวจินและมินอาเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรแห่งนี้กันแน่ พวกเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริง พวกเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตวิเศษมากมายที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้ และได้รู้ว่าสาเหตุที่อาณาจักรกลายเป็นสีเทาหม่นนั้นเป็นเพราะการหายไปของคริสตัลแห่งสีสัน คริสตัลวิเศษที่เคยเป็นแหล่งพลังงานและความสดใสของอาณาจักร เมื่อรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงริวจินและมินอาไม่ลังเลที่จะรับภารกิจอันยิ่งใหญ่ นั่นคือการตามหาและคืนคริสตัลแห่งสีสันกลับคืนสู่อาณาจักร พวกเขารู้ดีว่าภารกิจนี้ไม่ง่าย แต่ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรค เป้าหมายของพวกเขาชัดเจนนั่นคือการนำความสดใสและความมีชีวิตชีวากลับคืนสู่อาณาจักรแห่งสีสัน พวกเขาเชื่อว่าด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนใหม่ที่พวกเขาจะได้พบเจอระหว่างทาง พวกเขาจะสามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้ แต่การเดินทางไปตามหาคริสตัลแห่งสีสันนั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด พวกเขาต้องผ่านด่านทดสอบที่ท้าทายถึง3ด่าน ซึ่งแต่ละด่านนั้นเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่แตกต่างกัน ได้แก่ความกลัวความเศร้าและความโกรธ ริวจินและมินอาต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจและควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เพื่อที่จะสามารถผ่านด่านทดสอบเหล่านี้ไปได้ พวกเขาต้องใช้ความกล้าหาญสติปัญญาความเห็นอกเห็นใจ ความรักพลังใจเย็นและความอดทนเพื่อที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่ขวางหน้า ด่านแรกที่ริวจินและมินอาต้องเผชิญคือ ป่าแห่งความกลัว ป่าที่เต็มไปด้วยทางเดินลวงตาที่เปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผู้ที่หลงเข้าไปรู้สึกสับสนและหวาดกลัว ลักษณะของป่าแห่งความกลัวนั้นน่าสะพรึงกลัว ต้นไม้สูงใหญ่บิดเบี้ยวปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์หนาทึบ แสงแดดส่องลงมาได้เพียงเล็กน้อย ทำให้บรรยากาศในป่าดูมืดมิดและน่าขนลุก ความท้าทายที่สำคัญที่สุดในด่านนี้คือการเอาชนะความกลัวที่อยู่ในใจของตัวเอง ริวจินและมินอาต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ และเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน พวกเขาต้องใช้ความกล้าหาญในการก้าวเดินไปข้างหน้า แม้ว่าจะรู้สึกหวาดกลัวอยู่ภายในใจ พวกเขาต้องใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์เส้นทาง และหาทางออกจากป่าที่เต็มไปด้วยทางลวงตา เมื่อริวจินและมินอาสามารถเอาชนะความกลัวที่อยู่ในใจได้ พวกเขาก็พบว่าทางออกจากป่าแห่งความกลัวนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม พวกเขาเรียนรู้ว่าความกลัวนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเอง และเมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน เราก็จะสามารถเอาชนะมันได้ หลังจากที่ผ่านป่าแห่งความกลัวมาได้ ริวจินและมินอาก็เดินทางมาถึง หอคอยแห่งความเศร้า หอคอยสูงตระหง่านที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งหญ้าอันเงียบเหงา ลักษณะของหอคอยแห่งความเศร้านั้นดูหดหู่ ผนังหอคอยเต็มไปด้วยรอยแตกร้าว และมีเถาวัลย์พันรอบราวกับกำลังโศกเศร้า ที่ด้านบนสุดของหอคอยมีมังกรน้อยตัวหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อย่างน่าสงสาร ความท้าทายในด่านนี้คือการปลอบโยนมังกรน้อยที่กำลังเศร้าโศก ริวจินและมินอาต้องหาทางทำให้มังกรน้อยหยุดร้องไห้ และนำความสุขกลับคืนมาสู่หัวใจของมัน พวกเขาต้องใช้ความเห็นอกเห็นใจในการเข้าใจความรู้สึกของมังกรน้อย พวกเขาต้องใช้ความรักในการปลอบประโลมและให้กำลังใจมังกรน้อย พวกเขาต้องแสดงให้มังกรน้อยเห็นว่ามันไม่ได้อยู่คนเดียว และมีคนพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างมันเสมอ เมื่อริวจินและมินอาสามารถปลอบโยนมังกรน้อยได้สำเร็จ มังกรน้อยก็หยุดร้องไห้และเริ่มยิ้มออกมาอีกครั้ง พวกเขาเรียนรู้ว่าความเศร้านั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการมีใครสักคนอยู่เคียงข้างเราในเวลาที่เราเศร้า จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ด่านสุดท้ายที่ริวจินและมินอาต้องเผชิญคือ ทะเลทรายแห่งความโกรธ ทะเลทรายที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ที่เต็มไปด้วยพายุทรายที่พัดกระหน่ำอย่างรุนแรง ลักษณะของทะเลทรายแห่งความโกรธนั้นน่าหวาดหวั่น ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆทรายสีแดงฉาน และลมพัดแรงจนแทบจะทรงตัวไม่อยู่ อุณหภูมิในทะเลทรายสูงจนแทบทนไม่ไหว ความท้าทายในด่านนี้คือการฝ่าพายุทรายที่โหมกระหน่ำ ริวจินและมินอาต้องหาทางเอาตัวรอดจากพายุทราย และเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่อยู่สุดขอบฟ้า พวกเขาต้องใช้พลังใจเย็นในการควบคุมอารมณ์โกรธที่อาจเกิดขึ้น พวกเขาต้องใช้ความอดทนในการก้าวเดินไปข้างหน้า แม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ พวกเขาต้องเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ เมื่อริวจินและมินอาสามารถฝ่าพายุทรายได้สำเร็จ พวกเขาก็พบว่าตัวเองได้มาถึงโอเอซิสที่สวยงาม โอเอซิสที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มและน้ำใสเย็น พวกเขาเรียนรู้ว่าความโกรธนั้นเป็นอารมณ์ที่สามารถทำลายล้างได้ และการควบคุมความโกรธนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ หลังจากที่ผ่านด่านทดสอบทั้ง3ด่านมาได้ริวจินและมินอาก็ได้รู้ว่าคริสตัลแห่งสีสันนั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนไกล แต่ซ่อนอยู่ในหัวใจของผู้คนทุกคน เงื่อนไขในการคืนคริสตัลแห่งสีสันกลับคืนมาคือ ทุกคนต้องเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์เหล่านั้น เมื่อทุกคนสามารถทำได้ อาณาจักรแห่งสีสันก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง ริวจินและมินอาจึงตัดสินใจที่จะแบ่งปันบทเรียนที่พวกเขาได้เรียนรู้จากการผจญภัยครั้งนี้ให้กับทุกคน พวกเขาเล่าเรื่องราวของพวกเขาให้ผู้คนฟัง และสอนให้ผู้คนรู้จักการเข้าใจและควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เมื่อผู้คนเริ่มเข้าใจและควบคุมอารมณ์ของตัวเอง อาณาจักรแห่งสีสันก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมืองที่เคยเป็นสีเทาหม่นกลับมามีสีสันสดใส ต้นไม้ที่เคยเหี่ยวฉากลับมาเขียวชอุ่ม และดอกไม้ที่เคยไร้ชีวิตชีวากลับมาเบ่งบาน สาเหตุที่อาณาจักรกลับมาสดใสอีกครั้งนั้นเป็นเพราะทุกคนได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจและควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เมื่อผู้คนสามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้อย่างเหมาะสม พวกเขาก็จะสามารถสร้างความสุขและความสำเร็จให้กับชีวิตของตัวเองได้ จากการผจญภัยในอาณาจักรแห่งสีสัน ริวจินและมินอาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญมากมาย พวกเขาได้เรียนรู้ว่าอารมณ์นั้นเป็นส่วนสำคัญของชีวิต และการจัดการอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีความสุขและความสำเร็จในชีวิต พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความกลัวความเศร้าและความโกรธนั้นเป็นอารมณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน และการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับอารมณ์เหล่านี้ จะช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการมีความเห็นอกเห็นใจ การมีความรักการมีพลังใจเย็น และการมีความอดทนเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ การผจญภัยของริวจินและมินอาในอาณาจักรแห่งสีสันเป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่าการเข้าใจและควบคุมอารมณ์ของตัวเองนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีความสุขและความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับอารมณ์ของตัวเอง เรียนรู้ที่จะเข้าใจและควบคุมมัน แล้วคุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเริ่มต้นการผจญภัยของตัวเอง กดไลค์วิดีโอนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวของริวจินและมินอา แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆและครอบครัวของคุณเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับอารมณ์ของตัวเอง คอมเมนต์บอกเราว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวนี้ และคุณจะนำบทเรียนนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร ติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นอื่นๆอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไป